ห่วยว่าจังใดเดี๋ยวนี้ แถวอุดรคือว่าเขาได้ เงินหมื่นเงินอันนั้นแล้ว
โอ้ย เงินหมื่นเงินหยังบ่สนนำเขาดอก
เป็นหยัง
เงินเดือนผู้เฒ่าก็ได้แล้ว
เออ
บัตรคนจนก็ได้แล้วสบายสบายบ่สนใจดอกเงินซุมนั้น
เงินซุ่มไหน
ชีท่อนชีท่านนั่นน่ะ
โอ้เงิน10,000ขนาด บ่เอาว่ะ
โอ้ยบัตรคนจนก็ใช้ได้ตลอดชีวิต
มีบัตรคนจนล่ะเนี่ย
โอ้ยมีแน่เนาะ
เอา
คนจนของแท้
เขาคือให้
มีคนรับรอง
คนจนมีสิมีรถยนต์หรูๆขี่
เอารถลูก
ฮะ
รถลูก
แม่นบ่เนาะบ่เป็นพี่น้องกับผู้ใหญ่บ้านบ่เนาะ
บ่ล่ะ
เห็นอยู่แถวบ้านมีแต่อันพี่น้องผู้ใหญ่บ้านเด้ได้บัตรคนจนหั่นน่ะ
บ่ได้เป็น กับผู้ใหญ่บ้าน
เป็นกับผู้ใด
เป็นกับนายก
แม่นซะบ่เป็นพี่น้องกัน
เป็นน้องลูกหลานเขยเพิ่น
โอ้ยก็ย้อนแม่นนี่ล่ะคนอยากจนตัวมันคนยากจนตัวเนี่ย
อยากจน
เอ้ยแต่นี่หวยบ่เอาน้ำหมูแล้วยันหมูตีว่าทุกข์ว่ายากเนาะ
เอา ขาดมัน พอได้เห็นได้ก็เอาไปหมดละ
โอ้ย พี่เขือปลาร้าเงินเท่านั้น600-700มันสิได้เพราะมันอย่างพี่ผู้สิได้เงินดีท่าน10,000เพียอยู่เพีย
บ่
โอ้ยสิไปเที่ยวคาราโอเกะก็ได้สิไปโจกผู้แสผู้สาวก็ได้ ไป
เงินอันนี้นะ
เงินหมื่นเงินดีท่านเนี่ย
เขาสิให้
เฮ้ยเขาจะให้แน่นอนเขาเป็นนโยบายหาเสียงเขาดิ
โอ้ เห็นมันเว้ามาหลายพรรคแล้ว
ฮะ
ว่า
เป็นยังไง
สิเฮ็ดอันนั้นสิเฮ็ดอันนี้
เป็นยังไง
ทำอยู่ทำต่อทำไป ทำอะไรก็ได้ อะ บ่คือ
เอาเขาหาเสียงไว้เขาก็สิให้ตัว อันที่เขาเจ้ากาให้มาหลายๆก็ย้อนอยากได้เงินหมื่นเนี่ยค่อยกาให้เนี่ย
แม่นบ่ คนกาให้เนี่ยนะ
เขาก็อยากได้เงิน10,000เนาะบนมันมีบัตรคนจนทั้งนั้นบ่เอาบัตรคนจนมาได้หน่อย
บ่เห็นติแต่ละมื้อนี่
เออ
ยาก
ฮะ
ยากกันบ่ลงโตกันโอ้ยนั่นอันนี้เศร้า
อัน
บ่เอาสู่บัตรคนจน
บ่ ยังเสียบัตรคนจน
เอาอันนี้แล้ว
โอ้ยบ่ได้
ผู้สาวก็บ่อืด
บ่
ไปรูดมาม่ารูดหยังมากิน
เฮ้ยภาษามาม่าได้เงินหมื่นมานี่ซ้ำหยังซ้ำมาม่า
เด็กน้อยผู้สาวนี่เด้อเด็กน้อยนักเรียนนี่
เป็นยังไง
มันมักกินมาม่าเข้าใจบ่
เอาให้แนวติดคุกตัวหัน
เฮ้ย
เพื่อไปอ้อยเด็กน้อยนักเรียนน่ะ
มันสิติดจังไดมันเป็นผู้พาเฮาไปไหม
เฮ้ยไปยังไงมีแต่เด็กน้อย
ก็เด็กน้อยนั่นล่ะ หมู่เฮาก็เด็กน้อยมาก่อนนี่ล่ะ
โอ้ยเอาบอลนั่นที่เป็นข่าวอยู่แถวบ้านน่ะบ่แม่นบอลผู้นี้บ่นี่
บ่ล่ะ
บ่แม่นหวะ เฮ้ย
เด็กน้อยซ้ำนั่นก็สิเอามาหยังค้านป้อนเขามันตัว
อย่าแต่ว่ามีเด็กน้อยหลายไปน้ำบ่ล่ะได้เงินหมื่นมาเนี่ย
คันได้
นี่ไปแล้วนะคาราโอเกะพูดแล้ว
คาราโอเกะ
เออ
โอ้ยอันนี้ก็คาราโอเกะคือกัน
โอ้ยเงินสำนันเพราะว่าเขาคาราโอเกะดอก
เงินผู้เฒ่านี่แหละเงิน
เออ
รูดมาไป
ราคานั่นก็เส้นเขาไว้บ่แม่นบ่ทั่วก้อนหั่นน่ะ
เอาเซ็นไว้ก็ไปจ่ายแล้ว
ฮะ
ถือเลขว่างหัน
โอ้ยเขาคือว่าอันยังบ่จ่ายเนาะไปจ่ายจริงจาเขาเส้นไว้หั่นน่ะ
บ่แล้ว อีนางน่ะมันว่าเฒ่าเสียนบ มาอยู่นี่เมียโทรตามบ่จ่ายหอดเงินว่าซั่น
ผู้ใดเว้าให้ฟัง
อ๋ออีนางนั่นล่ะ
อีแด
อีน้อย
มันก็น้อยเบิดทุกคนล่ะไปเวียงจันทน์ทั้งหลายแต่มีแต่คนซื้อน้อยตัว
เอาเขา นิยมซื้อนี้ทางนั้น
บอกโอ้ก็ยังไปไปไหนห้านนางน้อยว่าซั่น
เออ
ไปยังน้อยเด้อก็ห้านนางน้อยเอาเมืองเวียงจันทน์มีแต่คนซื้อนางน้อยบ่ซื้อน้อยเบิดบ่ซั่นดอก
เอาจะไปแม้เวียงจันทน์บัด
ไปใส่
พุ่นเวียงคุกพุ่น
เวียงคุกมันมอคุกโพด <laughs> เออมันมอคุกโพด
บ่
เออมันใกล้คุกบ่ไปดอกใกล้คุกใกล้ตาราง เออคือยังเฮานี่มันบ่ได้ติดคุก1 ปีดี
เป็นได
ว้าย8 ปีกับ8 ปีแล้วบ่ได้เข้าคุก1 ปีคือเขาเจ้าเด้เฮาคนถูกเนาะ
บ่ได้ขออภัยโทษ
โอ้ย คุกมีไว้ขายหยังตัวว่า
กะ ขังซุ่มเฮ็ดส่วนแล้ว
<laughs>
โจเขาก็ออกบ่แม่นติ
โอ้ยว่ากันแล้วเขา8 ปี9 ปีพุ่นน่ะ
คันเอาเด็กน้อยเด้อ
เออ
เอาเด็กน้อยไปต่ำกว่า14 15นี่
เป็นจังได
ติดคุกมือเดียว
โอ้ย มือเดียว เอาก็มันก็ดีปานนั้นเนาะ
สบาย ให้ดีตัวไป
เออคือคู่มือเดียวอ่ะ
เฮ็ดสติล่ะ
ฮะพาไปเนี่ยนะที่คู่มือเดียวเนี่ยที่เป็นอาทิตย์อยู่ดี
เออเป็นตาติดก็ไป
เปิดบริสุทธิ์ซิงๆเลยนะ
เอ
ติดคู่มือเดียว
อ
เฮ้ยไปไปไป
มือสองมาเขาประหารเลย
ว้ายบ่ไปเท่าเราไปรถ
เนาะ
เนี่ยอยากใส่เงินหมื่นอยู่ไปรถไปรถ <laughs> บ่เอาน้ำ
เดี๋ยวให้ถามหน่อย
เออ
เว้าอยู่เด้อนี่เงินหมื่นได้หรือบ่
โอ้ยยังเดียว ยัง
บ่
เขาจะให้พร้อมกันทั่วประเทศตัว
ให้พร้อมกัน
เออยังบ่ได้เถอะแต่ว่าเว้ากันถือกันมายืมบัตรคนจนแน่ๆวันเนี้ย
ฮะ
เออมาก็ยืมบัตรคนจนแน่ๆมา
ยืมไปหยัง
ส่งตอดเขาก็แล้ว
ยืมไปหยัง
โอ้ยก็ยืมไปเอามากินก่อนเดี๋ยวก่อนจะได้เงินหมื่นเนาะ
นั่น
ฮะ
ว่าแล้วมันซัวมันบ่ถิ่มจักเที่ยความซัวนี่
อันก็ยืมก่อนเงินหมื่นมาดิใครจัก 2,000ผู้ก็ได้ตัวพาไปเที่ยวเฮ้ยผู้ไปเด้อเดียงดัง
เงินหมื่นนี่ลมๆแรงๆ
มันที่ใดบ่หรอถ้าเว้าไปขึ้นไปหรอ
เงิน700นี่มันมาตรฐานเด้
โอ้อันนี้ตายตัว
ได้ตัว
อันนั้นยังร้อยอยู่
เออ
มันจะไปคืออัน
บ่เห็นบ่ซุ่มนักร้อง
ฮะ
ขอบคุณเด้อ
อืม
ที่แม่ให้มา100 ขอให้ขึ้นไป100
เออ
ล้าน
คุณน่ะ
กูบ่เคยเอาจักเที่ย100 ล้าน
เออเอามือหนึ่งดิเอา 100 200นะไปที่เนี่ย
เอา 100 เดียวซะก่อน
เอออย่าไปคว้างตัวนั้น
100 เดียวนี่มันเห็นกับตา
เออ
ซุ่มนั้น ลุ่มๆแรงๆ
มันสิเป็นจังซั่นบ่มาฟังเบิ่งติดตามข่าวเบิ่งเนี่ยอันหาเสียงรับปากไว้เว้าเล่นๆซื่อๆละพ่อให้ใครบ้านกาสิว่าจะเป็นจังซั่นเหรอ
บ่ล่ะ
ฮะ
เขาก็สิให้อีหลีนั่นล่ะ
เออถ้าให้กับมาอยู่บ้านก็จนก่อนก็สิให้คืนละแหม่ <laughs> เออผู้นะ
ซื้อมาม่า
สิไปหาพาไปหาผู้สาว ผู้สาวนี่มาเฝ้ากับมาพอดีมามามาอีหลามาเนี่ย เออมามามาขอมาขอมาขอมาโอ้ยเนี่ยสิได้เงินหมื่นมืออื่นมือหื้อนี่เนี่ย
เอาเด้อ
เออ เนี่ย
เอาสิ คันสิคบกันต่อ
เออ
เฮาสิปัน
ปั่นยัง
มานี่อีหล่ะ
เฮ้ยสิได้เงินหมื่นเนี่ย
เอาผู้ละครึ่ง ยืนนี่
เป็นไง
นะตัวทางนั้นเด้อ
เออ
พาเครื่องเดี๋ยวอีหล่ะยืนนี่ดีๆพาเครื่องนี่เด้อ
เออ
ขีดมานี่มานี่อันนี้ตัวก็เอา
เออ เออ
อันนี้เฮาก็เอา ลงมานี่ เฮาก็เลี้ยวมานี่
เออ
ลงหัน
เอาลงสิเป็นยัง
ส่วนนี่เฮาเอา
เอาลงสิเป็นยังแบ่งกันไล่นี่วะยัง เฮาเสียวทั้งลุม
ฮะ
อันนั้นแต่มันหาได้อยู่
ทางรุม
เอออันนี้เฮายาสตรีมากินมันก็ได้อยู่เขาขอทั้งลุมสา
บ่ได้ดอก
นะ แบ่งทั้งนี้มันบ่ได้เครื่องนี้ถ้าแบ่งทั้งนี้ก็ได้ข้างเดียว
เอาเครื่อง หมู่พวกคนหักแพงกัน
เอาจั่งซี้ซะ
เออ
บ่ต้องเถียงกัน
เออ
บ่ต้องแบ่งกัน
เออ
เฮ็ดจั่งใด
ไปนำกันโลด
ฟัก
เฮ้ยเอาทั้งสองเลยวะ
ไปนำกันโลด
เอาทั้งสอง
ไปนำกัน
เออ
ไป
ไปเข้าใจนะ
ติดคุกก็ติดพร้อมกัน
เออไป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 เข้าใจนะไปไปไป
<laughs> สุดท้ายเขาก็เอาไปแดกเกลือแก้ว <laughs>